สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะขณะนี้เรามาดูนะคะ ว่าแอดเสือกำลังทำอะไรอยู่นะคะแอดเสือกำลังทำอะไรคะ
ย้ายบ้าน
ย้ายบ้าน
ฮะ
ย้ายไปไหนคะ
ย้ายแล้วไม่อยู่ที่นี่แล้วครับ
โอ้ไม่อยู่แล้ว ใช่ไหม
bye bye นะครับไปแล้วครับผม
เอาเหรอไปไหน
กลับแล้ว
กลับไหน <laughs> เอาแล้วมีคนช่วยย้ายยัง
ย้ายนะฮะ ย้ายจากกระท่อมไปอยู่นู่นข้างหน้า
เหรอ
เออ
โอ้ไปอยู่บ้านใหม่ใช่ไหม
ไปบ้านใหม่ครับผม
อืม
ตามที่เห็นในคลิป
โอ
ขึ้นบ้านใหม่เมื่อวันก่อนนี่นะฮะ
้ ใช่ไหม แล้ว
ก็ของเยอะนิดนึงเพราะส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ในการขายน้ำสมุนไพรเสือพาไปนะครับ
โอ้นี่นะคะของเยอะนะคะ
ก็เลยจะมีของเยอะหน่อย
โอ้แล้วยายสมอนช่วยย้ายใช่ไหม
ค่ะมาค่ะ ใช่ค่ะ
อืมผ้าใบนี้เอาไปด้วยไหม
เอาไปค่ะ
อ๋อคิดว่าไม่ได้ไปจะขอ
ไป
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เขาซื้อมาค่ะ
เอาเหรอเอาไม่ได้ขอมาเหรอ
มา ไม่ได้ขอค่ะ
อ๋อเหรอคิดว่าขอแล้วแล้วแล้วเฟื่องบุญชูจะ
เนี่ย มีหม้อข้าวกล่องข้าวน้อยค่ะแม่ด้วย
อ้ยา ไม่คิดว่าขอมาถ้าขอมาเฟื่องบุญชูจะขอต่อ
ไม่ได้ขอซื้อมา
โอ้
อันนี้พัดลมก็ซื้อมา
นี่นะคะ เอาเหรอ อ๋อ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาท
โอ้ไม่ได้ขอมาเลยใช่ไหม
ไม่ได้ขอ
ใครที่ถ่ายคลิปอยู่
โอ้แล้วนี่ยายมอนจะถือไปไหนนี่
จะถือไปฝากเขาไว้บ้านนู้น
เอาเหรอ
เพราะว่าเราย้ายมาจากบ้านแม่คำใส
ใครที่ถ่ายคลิปอยู่กรุณามายกถุงกระเจี๊ยบไปด้วยนะครับ
อ๋อ
ใครถ่ายคลิปอยู่ ใครอยากได้ยอดวิวก็ไปถ่าย
กรุณามายกถุงกระเจี๊ยบไปหน่อยนะ
<laughs> ยกไปไหน อูจะยกไหวไหม
ฮะ ฮะยกไหวไหมล่ะคนเดียวนะ
โอ้ไม่ไหวหรอกนั่งนั่งเดี๋ยวก่อน
งั้นเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนนี่ดูดูนะคะนี่แอดเสือ
ถุงกระเจี๊ยบคือส่วนใหญ่มันเป็นอุปกรณ์ในการทำน้ำสมุนไพรขาย
ฮะพี่แดงไม่เอาคลิปเหรอ เนี่ยนะคะแอดเสือก็กำลังย้ายบ้านนะโหข้าวของ เยอะมากเลยนะคะมีทั้งชุดนางรำนะคะมีทั้งแตงโมด้วยนี่
ของเยอะมาก
ของเยอะมากเลยมีทั้งหม้อกระเจี๊ยบ
เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ขายน้ำนะฮะ
โอ้โหมีถังนะคะ แล้วมีรถด้วยนี่นะคะสักวันเดี๋ยวแอดจะมาเอารถนี้แหละ เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวแอดจะมาขโมย
เยอะเยอะของมันมีแต่ของขายของ
<laughs> โอ้นี่นะคะไอ้ยาไข่ด้วยมองไปเห็นไข่
เปิดกิจการ เห็นไข่เสือ
เออเห็นไข่ของเสือ นี่นะคะ โอ้นี่นะคะขนาดจะย้ายแล้วนะคะยัง ยังมีอุปกรณ์มากมายเลยนะคะมีเสื้อผ้าก็ยังตากไว้เอ๊ะแอดเสือขอถามหน่อย ถามจริงๆอ่ะ
ว่า
วันนี้จะขนไปหมดไหม
คนนี้ขนสามวันแล้วนะ
<laughs> โอ้โหนี่ขนสามวันแล้วนะคะ
นี่นี่ไม่ใช่วันแรกที่ขนของนะเนี่ย
โอ้โหของเยอะมากเลย
ขนขนได้วันละนิดวันละหน่อย
อื
เพราะว่าวันแรกก็เราก็ยุ่งยุ่งกับ
ม
พิธีการของเราเนาะนะฮะพอเมื่อวันที่สองก็
ใช่ใช่
เกิดเหตุนะฮะ
อือฮึ
ติดตามชีวิตลุงนะฮะ
ใช่
มีเจ้าหน้าที่มาเนาะ
ฉุกเฉินเนาะอืมใช่
แล้วก็ฉุกเฉินนะฮะหมดแต่วิ่งถ่ายคลิปวิ่งไลฟ์สดนะฮะ เพิ่งจะว่างจริงๆก็วันนี้นะฮะว่างจริงๆก็คือวันนี้นะครับ
อืม นี่นะคะก็ โอกาสเหมาะเนาะจริง ๆ แล้วนะ ในการย้ายบ้านนะคะ เราก็ คือ ถือเอาฤกษ์สะดวกนะคะ เราสะดวกตอนไหนเราก็ย้ายตอนนั้นนะคะ ไม่จำเป็นว่า เออต้องให้ย้ายเสร็จทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเรามีธุระมันไม่ทันเราก็ต้องอ่ะย้ายไปให้ได้อยู่ก่อนนะคะ เอาฤกษ์ก่อน
ไปนอนเอาเลิกวันแรกแล้ว
ใช่นอนเอาฤกษ์วันแรก
แล้วก็ผ่านไปแล้วสองคืนแล้ว
อืม
นอนเอาเลิกไปแล้วสองคืนวันนี้ก็เป็นคืนที่สามที่จะไปนอนเอาเลิกแล้ว
คิดถึงกระท่อมนี้ไหม
อะไรนะ
คิดถึงกระท่อมนี้ไหม
คิดถึงเพราะว่าเอาตรงๆเนาะพี่เสือมาที่นี่ตั้งแต่
อืม
เดือนธันวา
ค่ะ
ฮะนอนเต็นท์
ค่ะ
นอนเต็นท์สี่เดือน
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่กระท่อมเนี้ยสาม
เออนอนเต็นท์สี่เดือน
อืม
เดือน
อืม
ก็คือเจ็ดเดือนที่มาอยู่ที่กกอก
อืม ค่ะ
นอนเต็นท์สี่เดือนนี่คือแบบ
อืม
หนาวมากตอนนั้นเป็นหน้าหนาวคือแบบ
หน้าหนาวพอดีเลย
ต้องใส่เสื้อสี่ตัวนอนอ่ะ
โอ้โฮ
อืม
มันหนาวมาก เพราะตอนนั้นไม่มีเงินมาอยู่กระท่อมไง
อืม ค่ะ
อืม
รู้สึกตอนนั้นกระท่อมก็ไม่มีว่างด้วย
ใช่
ตอนนั้นอ่ะยูทูบเบอร์เยอะมากเนาะนะฮะตอนที่
ใช่ อือฮึ
อ่าตอนเดือนธันวามกรานะยูทูบเบอร์เต็มนะแต่ตอนนี้มันมีห้องมีตึก
ใช่เห็น อือฮึ
มีที่อยู่หลายคนที่ทำขึ้นมาก็เลยทำให้กระท่อมก็ว่างพอกระท่อมว่างก็พอดีแหละก็เลยได้มาอยู่กระท่อมนี้ต่อจากยายแคท
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืมนะฮะแล้วก็อยู่ได้สามเดือนแล้วแล้วก็
นี่นะคะ อืม
ที่จะย้ายไปอยู่ข้างหน้าก็มีผู้ใหญ่ใจดีทำบ้านให้
ค่ะ
ฮะก็เลย
อืม ได้ไปอยู่
ก็ได้ไปอยู่ข้างหน้านะฮะแล้วก็
อืม
จะเปิดร้านน้ำไอ้สมุนไพรด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ของก็เลยเยอะหน่อยนะฮะ
นี่นะคะ ก็ของเยอะมากเลยนะคะ
บีออสมาช่วยใช่ไหม
อ๋อยังครับผม <laughs> ว่าจะมาเดินเข้าห้องน้ำครับ
<laughs>
พอดีเจอเอ่อเสือก็กำลังขนของครับเดี๋ยวผมเข้า
เห็น ก็เป็นกระท่อมที่น่าอยู่นะคะ
อ๋อ
ห้องน้ำ
เหมือน อ่า ของกระท่อมของเฟื่องบุญชูก็
ไลฟ์สดหรือคลิป
ไลฟ์สดเลยครับ
ตรงโน้นนะคะ
อ๋อ
นั่นนะคะกระท่อมเล็กหลังนั้นนะคะแต่น่าอยู่มากนะคะ
พอดีจะมาดูดูบ้านพี่อ้อหน่อยเป็นไง
อ๋ออ้อวันนั่นเหรอ
พาเอฟซีมาดู อืม
นี่
เลยพาแวะมา
เนี่ยรถคันนี้ถอยหลังไม่ได้เลยมันจะได้กว้างๆไปชนกล้อง
โอ้ยกระเทนไหน
เนี่ย
โอโอเคโอเค
ตอนแรกผมว่าตอนแรกผมว่าจะมา
ถอยหลังรถได้ไหม
จะมาบ้านกกอกนะ
ค่ะ
จะมาช่วงปีใหม่พอดี
อืม
เออผมเลยเห็นเสือเข้ามาก่อนช่วงนั้นน่ะ เพราะว่า เห็นลุงเขาชวนมาตั้งแต่ไปนั้นแล้วตั้งแต่เจอ
ถอยอันนี้ออกมันจะได้ของลง
อืม
เสือแล้ว
ง่ายๆมันเกะกะ
ลุงเขาชวนมาว่าแกจะ
อืม
ทางขึ้นทางลง
ทำนู่นทำนี่นะครับองค์ปู่ใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าจะมาตั้งแต่ปีใหม่แล้ว ผมเลย
อือฮึ
มันเกะกะขึ้นลงขึ้นลงเห็นไหมนี่
ติดปัญหาธุระเรื่องขายของ
ใช่
เลยไม่ได้มานะครับผมช่วง
อ
มาลงมาถ่าย
ปีใหม่ว่าจะมาอยู่
ไม่เดี๋ยวยังไม่ขนหรอกเพราะว่า
ืม
ไม่ถอยหลังออกก่อน
เดี๋ยว ไม่เรายังไม่ขนไป
ก็รู้แล้วว่าถอย
ต้องไปไปจัดการห้องโน้นให้เรียบร้อยก่อนเอาเตียงเข้าเอาอะไรก่อน
เอาของใหญ่เข้าไปก่อน เตียงอะไรเข้าไปก่อนที่นอนก่อน
ใช่เอาของใหญ่เข้าห้องไปก่อน
ของพวกนี้เอาไว้ที่หลัง
นี่นะคะทุกคนแอลกอฮอล์
อันนี้แล้วค่อยไปใส่เข้าไปใส่
ผมก็ต้อง ผมก็ต้องไปจัดบ้านผมนะยังไม่จัดบ้านผมยังรกอยู่
แอลกอฮอล์จะไปแจกที่โรงเรียน
ของยังเยอะ
ยังไม่ได้ไป
นี่นะคะก็โอ้โห
เลยครับผม นะตอนนี้ช่วงช่วง
นี่นะคะเจ้าของห้อง
น่าจะประมาณ
นี่นะคะแอลกอฮอล์นี่ขอขวดหนึ่งได้ไหม
ได้ อันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี ซื้อแล้วนะฮะรอแค่ไปแจก
เหรอ
อ่าก็จะไปแจกตาม
โรงเรียน
อ่าแจกเพื่อนๆเรานี่แหละแล้วก็แจกโรงเรียน
อ๋อ เนี่ยนะคะแอดน่ะช่างขอจังเลยเด้อ
ครับ
เอฟ ซี นี่
พอดีช่วงนี้โรงเรียนปิดไงเขาเขาหยุดการเรียนการสอนอยู่สองอาทิตย์
อือหือ อือหือ
จากภาวะพี่โคเราก็เลย
โอ้น่ารักจังเลย
อ่าระงับการแจกไปก่อน
เย่เย่เย่ยี่สิบห้านาทีสามร้อยไลค์เย่เย่เย่สมอนทำได้
อื มเนี่ยนะคะ อือหือสุดยอดนี่นะคะ
สมอนทำได้เย่เย่
นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการย้ายห้องนะคะ ที่
ให้ได้ห้า
ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เพราะว่าในการ
ครึ่งชั่วโมง
ในการย้ายห้องแต่ละครั้งนะคะ ก็คือมัน
เอาอันนี้ไปก่อนน้องยายว่า
มันไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเนาะ
ไปไว้ข้างนอกไงข้างนอกใน
ก็ ของเยอะนะคะ ของเยอะคือคือการ
ในถังอะนะ
ในการขายของนี่แหละค่ะเพราะว่าของแอดเสือนี่
นั่นอะไร
มีอ่า มีทั้งของมีทั้งสมุนไพรไว้ทำน้ำขายนะคะ อันนี้ยายสมอนก็ช่วยขนย้ายนะคะ อ่ะแล้วทำไมไม่ขับรถนี้ล่ะ บรรทุกของ
โอ้ยมีคนมาทำแม่แม่เอาคลิปไปอยู่ นี่เครื่องมือสมอนชาแนล
อ๋อ เครื่องเสริมสวย โอ้ นี่นะคะยายหมอนก็ มีของเสริมสวยด้วยนะคะ นี่นะคะ อยู่กระท่อมหลังนี้ก็สบายมากเลยนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวซื้อแม่กุญแจของแค่ตัวเดียวเพราะว่ายายมีแล้วนี่
อากาศเย็นนะคะอากาศเย็นสบายนะคะ
เอาไปเลย
เนาะ
นี่
เนี่ยกลางวันเราก็สามารถที่จะมาหลบแดด
ให้เขาทำราคาให้ เขาคล้องคาถาแล้วซื้อตัวไหนก็มาของเราใช่ไหม
หลบร้อนได้ที่นี่นะคะพวกแอดก็ แอดก็ชอบไปนอนเล่นกระท่อมของแอดตรงนู้นนะคะ
นี่ไงอันนี้ซื้อมายังไม่ได้ใช้ซื้อมาจาก
นู่นนะคะที่มองไปเห็นเลยนะคะ
แม่ที่ที่เรา
นั่นวีออสกำลังเดินมา เนาะกระท่อมนั้นก็จะเย็นมากนะคะ
ที่มาเมืองคลองซื้อมาจากมา
กระท่อมนี้ก็จะเย็นนะคะ นี่นะคะแอดเสือก็จะเอาผ้าใบไปด้วยนะคะ ผ้าใบนี้ก็ไปกางด้านหน้าได้เนาะแบบกันแดดด้านหน้าได้
อันนี้ของเราเดี๋ยวไปใส่รถไว้ เวลาเราอยากทำเราก็มาทำ
อืม โอ้แล้วจะใส่ในของของในห้องหมดเหรอมันเยอะไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ ถ้างั้นจะไว้ตรงไหนฝนก็เปียก
อืม
ฝนก็เปียก
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีรถขนฝน